หลังจากที่ ไลน์ ได้มีการอัปเดตแอปพลิเคชัน คุณรู้หรือไม่ว่าเราสามารถนำสีจากภาพมาทำเป็นสีตัวอักษรได้ ทำอย่างไรไปตามกันค่ะ เริ่มแรกให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ เลือกเพื่อนมาหนึ่งคน จากนั้นให้เข้าไปที่แกลเลอรี่ตรงนี้ค่ะ เลือกภาพมาหนึ่งภาพให้เราแตะไปที่กลางภาพนะคะ อยากพิมพ์ข้อความอะไร ให้เราไปเลือกคำสั่งตรงนี้ตัว ที ตรงนี้ค่ะ แตะตัว ที ไปหนึ่งครั้ง พิมพ์ข้อความอะไรก็ได้นะคะ ในที่นี้พิมพ์คำว่าสวัสดีตอนเช้า จากนั้นเรามาเลือกพื้นหลังตรงตัว ที ที่มีสี่เหลี่ยมล้อมกรอบค่ะ เพื่อเปลี่ยนพื้นหลังของข้อความเราให้เด่นชัดขึ้นมานะคะ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้น ส่วนตัวชอบแบบนี้ค่ะ สวัสดีตอนเช้าแล้วมีพื้นหลังแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราไปดูที่ตัวด้านซ้ายมือค่ะ จะมีสีให้เราเลือก ลองแตะเข้าไปนะคะ สีก็จะมีให้เราเพียงเท่านี้ ซึ่งถามว่าโดนใจเราไหมก็ไม่ได้โดนค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ แนะนำตัวดูดสีตรงนี้เลยค่ะ ทำอย่างไรให้เรากดแตะไปที่ตัวดูดสีตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีสัญลักษณ์เหมือนหยดน้ำ ถ้าเราเลื่อนไปที่ตรงพื้น สีเขาก็จะเปลี่ยน พื้นหลังของตัวอักษรเราก็จะเปลี่ยน เราชอบแบบไหน เราก็เลือกวางได้เลยนะคะ ในที่นี้เอาสีสีของน้ำกาแฟแบบนี้นะคะ พอได้สีที่ถูกใจแล้ว กดวาง จากนั้นให้กดคำว่าเสร็จสิ้นตรงมุมขวาบน แล้วก็เลือกเลื่อนตำแหน่งของข้อความว่าเราจะเอาไปวางตรงไหน จัดเรียงให้สวย ตัวหนังสือใหญ่ไป เราก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางบีบเข้าขยายออก บีบเข้าขยายออกแบบนี้ ถ้าต้องการเลื่อนก็ใช้นิ้วชี้กดแช่ที่ตัวอักษรเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายๆ เราก็ทำได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องอัปเดตแอปพลิเคชัน ไลน์ ก่อนนะคะ ลองทำดูค่ะ